สวัสดีครับวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับโก๋ช้างหลังวังนะครับจะพามาดูฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับเยอรมันนะครับคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับปะทะกับกัมบักนะครับ แต่กันคืนนี้นะครับเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้งนะครับกับความเก่งกาจของบาเยิร์นนะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นฟาดชัยมาติดต่อกันถึง6เกมรวดในทุกถ้วยนะครับตั้งแต่กลับมารีสตาร์ทกันใหม่นะครับสมกับตำแหน่งจ่าฝูงจริงๆนะครับ ส่วนทางสินหนุนกันบัตรนะครับคาดเดาอะไรได้ลำบากมากสักทีเดียวนะครับเนื่องจากไม่มีความแน่นอนในชีวิตเลยนะครับ มีแต่ชนะเสมอแพ้นะครับสลับกันไปอยู่ตลอดนะครับจึงรั้งแค่ที่4ของตารางแค่นั้นนะครับมาเกมนี้เลทบอลเปิดให้บาเยิร์นนะครับต่อลูกควบนะครับ โก๋ช้างนะครับแนะนำอยู่บาเยิร์นไปเถอะครับ ไร้เทียมทานสักขนาดนี้ใครจะมาหยุดความร้อนแรงได้ล่ะครับแม้ว่าเกมนี้เสือใต้นะครับจะขาดกำลังหลักไปหลายรายนะครับแต่โก๋ช้างเชื่อว่าตัวสำรองที่ลงมาบู๊แทนนั้นคุณภาพไม่ได้ต่างไปจากตัวจริงเลยทีเดียวแล้วครับ ส่งบอลแบบนี้นะครับกำบัดนะครับไม่มีทางต้านไหวแน่นอนแล้วครับ เอาละครับโก๋ช้างฟันธงนะครับ อยู่บาเยิร์นครับเพอร์นูลาครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย MM88 Power เว็บดีไม่มีโกงฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง